ต่อไปนี้คือภาพของจริง ภาพของเหยื่อน้ำท่วมที่หิวโซ คนหิวโซบางครั้งก็ลืมตาย
ถูกต้อง
เพราะหิวจึงลืมตาย
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
คลิปดังต่อไปนี้มันเป็นภาพลืมตายของคนที่หิวโซ ไปดูคลิป
เกิดอะไรขึ้นภาพอะไรเชิญค่ะ
ดูดีๆนะ
เราจะเห็นเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมคะ แล้วคนกรูกันเข้าไปใช่ไหมคะ
โอเคอธิบายกันนิดหนึ่งอธิบายกันนิดหนึ่งอธิบายกันนิดหนึ่ง
ค่ะ
ทันทีที่ฮอขนอาหารมาถึง
ค่ะ
ยังไม่ทันได้ดับเครื่อง
ยังเลยยังไม่ทันอะไรคนกรูวิ่งเข้าไปก่อนแล้ว
เมื่อยังไม่ดับเครื่องใบพัดของฮอมก็ยังทำงาน
ค่ะ
มันก็ยังหมุนอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าชาวบ้านที่ติดน้ำท่วมก็กรูกันเข้าไปขอรับอาหารจากฮอ
กลัวไม่ได้
หวาดเสียวจะโดนใบพัดเฮลิคอปเตอร์
ถ้าไม่ระวัง
ทำให้ระวัง
จริงถ้าไม่ระวังมันเสี่ยงมากมันวิ่งเข้ากันทุกทิศทางแบบนี้นะคะ
หายใจลึกๆหายใจลึกๆหวาดเสียวแทนจริงๆฮอทันทีที่จอด
ยังไม่ได้จอดสนิทเลยอ่ะ
ยังไม่สนิท
กำลังจะลงอ่ะกำลังจะแตะอ่ะ
ยังไม่ทันดับเครื่อง ยังไม่ทันดับเครื่อง
ค่ะ
ใบพัดฮอก็ยังหมุนติ้วติ้วอยู่อย่างนั้น
เสียงเครื่องยังดังอยู่เลย
ชาวบ้านก็กรูกันเข้าไปเพื่อที่จะขอรับแจกอาหารจากฮอ
ใช่กลัว
หวาดเสียว
ค่ะ
หวาดเสียว
ใจเย็นรอช้าสักนิดนึงให้เครื่องดับให้สนิทไฟพัดหยุดก่อนแล้วค่อยวิ่งเข้าไป
ผมว่าใครที่เอาอาหารไปแจกต้องมีการบริหารจัดการการแจกอาหารให้ดีๆนะ
ต้องมีคนไปคุมไปบอกอะไปคุมโซน
ปล่อยให้เกิดสภาพอย่างนี้หวาดเสียวจริงๆ
ค่ะ
มันมีแรงดูดด้วยนะ
มีถ้าไปใกล้ๆมากนะ
ไอ้ใบพัดที่มันหมุนตลอดเวลาเนี่ยมันมีแรงดูด
มันจะดูดแล้วปื๊ดเข้าไปเลยอะอันตรายจริงๆ
โอ้น่ากลัวน่ากลัวนี่คื
ค่ะ อันนี้เตือนไว้เตือนไว้แล้วกันนะ
อของจริงเลยเวลาคนหิวโซมันลืมตายอ่ะน่ากลัวไปกันอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้ด้านหนึ่งก็อเนจอนาถ
ค่ะ ค่ะ
แต่อีกมุมหนึ่งของคลิปนี้มันก็เห็นความน่ารักของผู้คนนะ
ใช่
ยามตกทุกข์ได้ยากต่างคนต่างก็ตกทุกข์ได้ยาก
ค่ะ
ความงดงามของชีวิตผู้คนก็คือแบ่งปันอาหารกันกิน
ใช่ช่วยเหลือแล้วแบ่งปันกันไปดูว่าเป็นยังไงเชิญค่ะ
ไปดูคลิปดังต่อไปนี้ครับ
ปิดช่องนั้นหน่อยเดี๋ยวมือแม่นไปลงที่กระเบื้องทุกทีเอาขาดักกันรูไว้หน่อยนะอ่ะเดี๋ยวเย็นมาวินเบียงไปทางนี้หน่อยลูก
อ๋อ ลุ้นทั้งคนส่งอาหารลุ้นทั้งคนรับเลยนะต้องกะกันดีๆเลยอะ
ด้านหนึ่งก็อเนจอนาถอีกด้านหนึ่งก็ได้เห็นความงดงามของชีวิตผู้คน
ค่ะ
ก็บ้านใกล้เรือนเคียงบ้านอีกหลังหนึ่งเตี้ยกว่า น้ำมันจะมิดหลังคาคนทั้งบ้านต้องตะกายกันขึ้นไปใช้ชีวิตบนหลังคาและก็หิวโซ
อยู่บนหลังคา อืม ใช่
บ้านที่สูงกว่าอยู่ในวิสัยที่จะท
ทำอาหารได้
ำอาหารมาเลี้ยงดูกันได้
มีอาหารน่ะมีอาหาร
ก็ทำเผื่อแล้วก็โยนให้กับข้างบ้าน
แล้วต้องตั้งใจโยนดีๆนะมันได้ครั้งเดียวนะเพราะถ้าพลาดลงน้ำนะ
โยนดีๆนะ ได้ครั้งเดียวนะถ้าพลาดนะอาหารก็ลงน้ำเลย
ถูกต้องเพราะนั้นเขาต้องแบบตั้งใจมากลุ้นกันมากนะคะน่ารักมากค่ะ
โอ้ ด้านหนึ่งก็อนาถด้านหนึ่งก็เห็นความงดงามของชีวิต โอ้ แย่จัง